โวก้า
ในวันที่เหนื่อยจากการทำงานอย่างหนัก ผมทำงานล่วงเวลาจนถึงสี่ทุ่ม ร่างกายอ่อนเพลียราวกับแบกน้ำหนักไว้เป็นพันๆกิโล อาการปวดหัวจี๊ดที่คุ้นเคยเริ่มกำเริบขึ้นอีกครั้ง แต่ผมยังคงเพิกเฉยเหมือนเช่นเคย ระหว่างทางกลับบ้านทุกอย่างรอบตัวเริ่มพล่ามัว ผมเดินเซจนเกือบล้มลงหลายครั้ง ด้วยความตื่นตระหนกจึงรีบค้นหายาแก้ปวดในกระเป๋า ก่อนจะรีบกลืนลงไปเพื่อบรรเทาอาการ รสขมของยาแผ่ซ่านไปทั่วปาก ผมจึงนั่งพักที่สวนดอกไม้ข้างหมู่บ้านเพื่อให้ร่างกายฟื้นตัว สักพักอาการก็ดีขึ้น ผมจึงตัดสินใจลุกขึ้นเพื่อกลับบ้าน แต่ในตอนนั้นเอง สายตาก็เหลือบไปเห็นกระเป๋าสตางค์สีแดงสดตกอยู่ข้างๆ ระหว่างที่นั่งพักก่อนหน้านี้กลับไม่ได้สังเกตเห็นกระเป๋าสตางค์ใบนี้เลย อาจจะเป็นไปได้ว่ามันตกอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรก เพียงแต่ผมไม่ได้สังเกตเห็น บนกระเป๋าใบนั้นมีรูปนกยูงยางคู่หนึ่งปักอยู่เคียงข้างกัน ฝีเข็มดูเหมือนจะเป็นงานฝีมือ ไม่ได้ประณีตมากนัก แต่ถือว่าดูดีเลยทีเดียว เมื่อหยิบขึ้นมามองใกล้ๆ กลับได้กลิ่นหอมแปลกๆลอยออกมา ผมกวาดสายตาไปมองรอบๆ เพื่อมองหาเจ้าของกระเป๋า แต่ก็พบเพียงชายชราคนหนึ่งกำลังเดินโดยใช้ไม้เท้าค้ำยัน ซึ่งดูแล้วไม่น่าจะใช่เจ้าของแน่นอน พยายามนึกว่าใครกันที่จะทำกระเป๋าสตางค์ที่ดูดีแบบนี้หล่นหาย แต่ก็นึกไม่ออก ด้วยความรู้สึกแปลกๆบางอย่าง จึงตัดสินใจเก็บกระเป๋าใบนั้นใส่กระเป๋าของตัวเอง เมื่อกลับถึงบ้าน ผมทิ้งตัวลงบนโซฟาและผล็อยหลับไปทันที คืนนั้นเป็นคืนแรกในรอบปีที่ผมหลับสนิทโดยไม่มีความฝันใดๆมารบกวน แต่แล้วผมก็ฝันเห็นหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเจ้าสาวสีแดง
แอปพลิเคชัน VOGA Music แล้วมาฟังกันเยอะๆนะ